เป็นว่าเป็นว่าน้องฟ้า
อันผู้บ่าวรูปหล่อมาจะใส่เนาะครับนี่
โอ้สวัสดีครับผม
ครับ
เบาบอรับเสียงแค่สารคามครับ วันนี้มาซอยงานครูบาอาจารย์ครับงานวันเกิดอาจารย์สมสารคามครับงานประจำปีครับสั่งสั่งบุญเฮ็ดบุญอ่าสั่งเจดีย์พระศรีอานครับผม
มื้อนี้ ครับ หลายหลายปีเลยนี่เนาะ
หลายปีแล้วครับ อันนี้เป็นปีที่น่าจะ
ปีสิบสอง
สิบสอง
ปีที่สิบสอง
ครับปีที่สิบสองแล้ว
แต่ว่าเป็นหยังคือโดนแท้ใหญ่เนาะใหญ่
ครับยิ่งใหญ่ครับยิ่งใหญ่ครับ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ตอนนี้เมิดไปแล้วประมาณ ประมาณสิบแปดล้านแล้วครับ ประมาณสิบแปดล้านแล้วครับ
คาดคาดว่าสามสิบล้านสี่สิบล้านมาอยู่คาดว่าคาดว่า
ครับ บอยูครับบอยูครับเพราะว่าตอนนี้กำลังเกิดสัตว์ที่สี่แล้วครับครับ เป็นเป็นการ
เป็นเป็นเจดีเป็นเจดี
อ่า เจดีเจดีอ่าบรรจุพระศรีอานพระศรีอริยเมตไตรนะครับ เหลืออยู่องค์เดียวในประเทศไทย ครับอยู่บ้าน
มันมังจัน
อ่าวังวังบ้านบ้าน บ้านโนนสำราญวัง วังจานนาคา
มังจันนาคาบ้านอาจารย์สวัสดิ์สารคาม
ครับเหลืออยู่แค่องค์เดียวครับผม
บ้านเกิดเมืองนอนอาจารย์สวัสดิ์สารคาม
ครับ ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตถ่าย เสียไปลงช่อง เสียไปลงช่องเจ้าตรงอันนี้มาทางไหนเนาะนี่เนาะ
โก้นพฟ้าพี่น้องค่ายครับ
มาจากหนองคายเด็กหนองคายสิ เด็กหนองคายหาหนูเป็นบ่
สุดยอดครับ
หาปลาเป็นบ่
ได้เบิร์ดครับ
เมื่อไรสิไปบ้านอาจารย์ทรง
ไปเมื่อนี้กันเลยครับ
บ่ อ้าวพูด
พักผ่อนบ่ค่อยเพียงพอเฮ้ย
เอาสาวสวยสาวสวย
พักผ่อนบ่ค่อยเพียงพอ
เดี๋ยวสิไปลงช่องจ่าส่งรายงานตัวเลยค่ะ
ฮันนี่สีสังว่านจ้า
สาธุนะแม่มันเป็นน้องไง
ขอบคุณ ไลฟ์สดของ
เกิดที่เรา
พี่จ่าส่งแล้วก็ซอนจ้า
ครับครับ
ดีใจน้ำดาวว่าหนึ่งหันน้ำเนาะ
พระเอกพระเอกรายงานตัวนะพระเอก
สวัสดีครับไอ้ไงคำบุญไรวินเอนเตอร์เทนเมนต์ครับ
ฉายาตอนนี้คือพ่อบ้าน
พ่อบ้านไรวินครับ
แต่ว่าขอให้เจ้าเป็นพระเอกคู่ขวัญเดี๋ยวก็จะไปหาคู่เจ้ากัน
อ่ะ
คู่เจ้าที่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอบคุณครับ
ได้ได้ครับ ได้ได้ครับ
ครับไอ้ไอ้
น้องลา
สวัสดีครับ
ฝากช่องให้จ่าส่งในยูทูบจ่าชง
พวกครับ
ยูทูบจ่าส่งรอนซ่อน
ครับผมฝาก
รายงานตัวรายงานตัว
อ่าเอ็นได้ครับผมไอพังคีครับ
ครับ
ครับ
พากันเฮ็ดคลิปอีหยังกับอันอันพ่ออันพ่อบ้าน
อ๋อ
ฝากฝากฝากเรื่องเล่าพ่อบ้านไรวินเนี่ย
พ่อบ้านนายวินบ่ครับ
ครับ
ตอนนี้คือ อ่าพ่อบ้านนายวินนี่
มาคู่กันขอมาคู่กันขอมาคู่กันขอขอขอ ตอนนี้กำลังฮอตเลยครับ
ตอนนี้อ่าเขาเขาต้องการที่จะว่าอ่าพ่อบ้านนายวินนี่เสียงดีบ่ครับ
ครับ
ที่จะเฮ็ดเพลงให้ครับ
เห็นดีครับ
เสียงดี
เสียงดี
ครับผม
แล้วผมก็มา confirm เลยว่าเสียงดี
เสียงดี
มาที่นี่อันเห็ดกับเขาก็ดี
ครับ
แต่ว่าอย่าขาดูหลายเป็ดไก่นั่นน่ะ เออไปตึกป่าเนี่ยตึกไม่ป่าตึกป่า
ครับ ครับตึกว่า
ครับผม
เอาเอา ก็อยากเห็นตึกป่าไหมเอาบอย เอฟ ซี ให้สองพระเอกนี่ไปตึกป่าเนาะ
ครับ
ไปตึกป่าจี้ป่าเผาป่าไหม
อยู่บ้านสวนบ่
อันเอาบ้านสวนจ่าส่งอะไร เออ
ครับ
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะลงคลิปแล้วกันให้ เอฟ ซี คอมเมนต์มา
ครับผม
สองพระเอกหล่อไลวินเอนเตอร์เทนเมนต์
ครับ
หรืออีกหนึ่งหนึ่งน้ำกะ พ่อบ้าน
พ่อบ้านไรวิน
พ่อบ้านไรวิน
พ่อบ้านไลวิน
ครับ
เราเห็นนั่นกินแซ่บ
ครับพ่อบ้านไรวินกับไอ้คัมภีร์ครับ
อ่า เอา
ครับมื้อนี้ขอบคุณขอบคุณ
ฝากช่องฝากช่องจ่าส่งนะครับ
อ้าว มื้อนี้ขอบคุณขอบคุณทางช่องพี่จ่าส่งร็อคออนซอน
ช่อง
ครับผม
ครับ พี่ใหญ่สายล็อกขาดงจ่าส่งร็อคออนซอนครับ
ครับผม ขอบคุณคร
ฝากไว้ด้วยครับ
ับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
โอ้ไปแม่